สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปัน พี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษกันเหมือนเดิมนะคะ ปิดหนึ่งรายการ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าปิดสามรายการพิเศษวันนี้ สามร้อย บาทจะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งรายการแรกเริ่มกันที่พระคุณแผนรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ เหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่หง รายการที่สามนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพี รายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงพ่อผางนะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ปีหนึ่งสองนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ นี่ด้านหลังมีตัวยันเขียนว่า ไปมาใกล้ไกลปลอดภัยทั่วทิศนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญพระยืนนะคะ ยี่สิบหกศตวรรษนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระทรงเหมือนพระลีลานะคะ องค์นี้ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นเหรียญรุ่นศิษย์สร้างถวายนะคะ รายการที่เก้า รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญ ชนะมารนะคะ เหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณนะคะ ปีสามเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ออกวัดจันนิมิตร รายการที่สิบแปดนะคะ อาแปะโรงสีนะคะ สมปรารถนาทุกประการนะคะ รุ่นแรกมียันหนึ่งกานะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังก็จะมีเลขศูนย์ห้านะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะคะ ท่ามะไฟนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จมีมวลสารนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญจอบพิมพ์เล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเจ้าสัวนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังเป็นพระมหากษัตริย์เก้าพระองค์นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินมีด้ายสายสิญจน์มัดที่คอแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพ่อเที่ยงนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตากนกข้างฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังเป็นพระพุทธจารย์โตนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ จอบพิมพ์เล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารโร รุ่นอุดมสมพรนะคะ องค์นี้รายการที่ห้าสิบรายการสุดท้าย อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และก็นี้ช่องทางติดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ